โอ้โห อันเนี้ยอันนั้นอันนี้
เหมือนมีแต่นมอะกินไปกินมา
เป็นไง เป็นไง
ก็ได้อยู่
วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปสู่หนึ่งในเมืองโบราณที่สำคัญของจีน เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าหลงใหล และจุดหมายแรกของเราในคลิปนี้ก็คือ เมืองโบราณเชียงเฉิง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม อีกทั้งเมืองโบราณแห่งนี้ก็ยังได้ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำหนิงเจียงในมณฑลเสฉวน และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และยังอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของชาวเชียงเฉิงให้สืบต่อกันไป สวัสดีทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่อีกสถานที่หนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองจีนก็คือ เมืองโบราณกู่เชียงเฉิง เนาะก็ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกด้านหนึ่ง เขาบอกส่วนใหญ่ก็ข้างบนจะไม่มีอะไรนะ ส่วนใหญ่ที่นักท่องเที่ยวมาเขาก็จะถ่ายกันแค่ด้านล่างนี้ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปให้ทุกคนดูนะ แต่ว่าคนอื่นเขาแบบ ไม่น่าขึ้นกันมั้งอะ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวมากเท่าไหร่นะนึกว่าจะหนาว เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวรีบขึ้นก่อนต้องรีบทำเวลา โอ้ไม่ค่ะ ก็ลมเมืองเก่า โอ้ยแต่สวยอยู่นะ ประตูเบลเลอร์เลย เหนื่อย ถึงข้างบนแล้ว ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เท่าไหร่เลย เงียบๆ ตรงนี้วิวดีอยู่นะ เนี่ยด้านบนน่ะ เพราะมันอยู่สูงไง ดูภูเขาดิ โคตรใหญ่
อัดวิดีโอดีกว่า ตรงเนี้ย สวยอยู่
นี่ตรงนี้สวย วิวภูเขา ก็จุดนี้เป็น อีกจุดหนึ่งนะ ถ้าใครชอบเมืองเก่าๆอะไรเงี้ยก็แวะมาได้
ใช่
แต่ไม่ค่อยสไตล์เราเท่าไหร่
<laughs> เหนื่อยอ่ะเดินขึ้นมาหอบเลย
ไม่เหมือนมันอยู่ที่ราบสูงป่ะ พอมันอยู่ที่ราบสูงมันเดินนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันก็เมื่อยแล้วอะไม่ใช่เมื่อยไม่ใช่เมื่อยมันก็หอบแล้ว หายใจอะ
เออใช่ใช่ใช่
ออกซิเจนมันน้อยไง ก็สวยดีแต่ว่า ไม่ค่อยได้สไตล์เราเท่าไหร่ เหมือนเป็นเมืองเก่าที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรือว่าที่นี่เป็นเมืองเก่าจริง ๆ เลยอะก็ประมาณนี้ทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูจาปารีปะ จามา <laughs> จามารีทุกคน จามารี
สวัสดี
มันจะเหมือนวัวเนาะเขาบอกว่าจามารีเนี่ยเกิดมาถ้าขนสีดำเนี่ยคือโดนกินแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดขนสีขาวเนี่ยเขาจะเอามาให้แบบนักท่องเที่ยวชมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ ขนเลย แล้วเดี๋ยวเรารอไปดูอีกสถานที่หนึ่ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปจากเมืองเก่าแล้วนะครับผมเมืองโบราณ นี่เดี๋ยวให้ดูทางลง อันนี้ทางลงบันได จากด้านบน และเราจะบอกว่าที่เมืองนี้นะยังมีสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกลักษณ์มากมาย เช่นพวกปราสาทหอคอยต่างๆเนี่ยที่ยังคงรูปแบบดั้งเดิมเหมือนสมัยก่อนไว้ ให้สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาเที่ยวชมกันอีกด้วย ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่ถ้าใครชอบก็มาได้ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวรอไปอีกจุดหนึ่งนะ และตอนนี้เนี่ยเราก็กำลังที่จะเดินทางไปที่ทะเลสาบเตียซี ซึ่งเป็นจุดหมายที่2ของคลิปนี้ ทะเลสาบของที่นี่เนี่ยก็จะมีผิวน้ำที่ราบเรียบมาก ปราศจากริ้วคลื่นหรือว่าแท่งตอไม้ แล้วก็สีของทะเลสาบเนี่ยก็จะเข้มสดไร้เงาสะท้อน ส่วนที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ระดับความสูงเกือบ 3,000 เมตรเลยนะทุกคน แล้วก็เป็นทะเลสาบที่มีสีเขียวเทอร์คอยซ์ เป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำให้เกิดทะเลสาบเตียซีนี้ขึ้นมาเนี่ย เกิดมาจากอะไร มันเกิดมาจากแผ่นดินไหวที่รุนแรงแล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยจนทำให้เมืองเนี่ยถูกกลืนกินแล้วก็ในที่สุดจมอยู่ใต้ทะเลสาบแห่งนี้ ถึงแล้วกับ จุดหมายต่อไปจากเมื่อกี้ก็คือเมืองโบราณ ตอนนี้เราถึงแล้วนะ ทะเลสาบเตี๋ยซี ซึ่งเขาบอกว่าทะเลสาบนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะแผ่นดินไหว แล้วก็จมหมู่บ้านไปเลย นี่เดี๋ยวมาดู จามารีนี่เหมือนตัวหยอดเหรียญเลยอะ มันแบบหยอดเหรียญแล้วก็ <laughs> ให้เด็กขึ้นไป จามารี โอ้ เดินได้ไหมอ่ะ ก็อยู่บนจามารีแล้ว นิ่งมาก กอดกอด มันนิ่งมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยว โอ้เสีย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  โอเคต่อไปจะเป็นตา เนท ตาเนทขึ้นไปขี่จามารีแล้วนะ
เอาไว้
ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะทุกคนพลุงพลังมากเลย นิ่งมากอ่ะอุ้ยฟันเหลืองจามารีฟันเหลือง จามารีฟันเหลือง <laughs> ทักทายกล้องเร็วทักทายกล้องก่อน
เขาบอกว่าถ่ายคู่กันไหมใช้รูปอันก็ได้นะ
<laughs> จะไม่ได้ถ่ายรูป อันนี้รูป เท่าไหร่รวมแล้ว
3 5 50 1 2 3 4 5 50 50
ถือกล้องให้
50
50 หยวน 40อันนี้คือ40ใช่ไหม
ไม่ ทั้งหมด50อันนี้10 10แล้วก็อันนี้30
ก็คือรูป30 หยวนนะทุกคนแล้วก็
ย้อนแสงอันนี้
ขี่จามารีอ่ะคนละ10 หยวนแต่รูป30
ใช่
หยวนก็รวมเป็น50 หยวน โอเค เราจ่ายตังก่อน
แต่รูปได้กี่โมง
รูปมันไม่ขึ้นหรอ3 4 5 50 หยวน เสียเสีย โอเคโอเคเสีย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 อุสือ
มันดูเศร้าอ่ะมันดูเจ็บอ่ะ
ไม่หรอกนี่มันดีแล้วนะถ้ามันเกิดเป็นสีดำมันน่าจะเศร้ากว่านี้นะ ต่อไปเราจะมาดูทะเลสาบ โอ้จริงๆก็สวยนะ นี่คือที่จุดที่เราจะไอ้นี่ใช่ไหมสุดไอ้ทะเลสาบเสียซีใช่ไหมก็ดีนะทุกคนแต่ทำไมน้ำมันดูน้อยๆก็ไม่รู้อะ
ใช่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 
ถ้าน้ำเต็มน่าจะสวยกว่านี้ ลองเดินถ่ายให้ทุกคน จะมีจามารี standby อยู่ทั้งหมด 4 ตัว ให้สำหรับนักท่องเที่ยวมาขี่ถ่ายรูป แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะก็มีบริการห้องน้ำแล้วก็ของกินเล็กๆน้อยๆ อากาศก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้น อยากให้น้ำเต็มๆอ่ะ เพราะว่าถ้าน้ำเต็มๆน่าจะสวยกว่านี้ แดดร้อนมาก นี่ รูปของเราได้แล้ว ประมาณนี้นะทุกคน ทำไมมันมัวๆไม่ค่อยชัดเลย ก็ราคา 30 หยวนสำหรับจุดหมายนี้ก็ได้คอนเทนต์จามารีมาอีกหนึ่ง แล้วก็ทะเลสาบเตี๋ยซีสำหรับคลิปนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะทุกคนอย่าลืมรอติดตามชมกันด้วยนะ ว่าจุดหมายต่อไปคืออะไร แล้วเดี๋ยวรอกันได้เลยปึ๊บและตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่เมืองโบราณซงพาน หลังจากที่เราพาทุกคนไปดูทะเลสาบเมื่อตะกี้ ตอนนี้ก็นั่งรถมาได้สักครึ่งชั่วโมงเหรอ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอะเดี๋ยวรอถึงเมืองจะถ่ายวิวให้ดูครับผม ถึงแล้วเมืองซงพานเมืองโบราณ หนาว หนาวมาก หนาวไหม
หนาว
นั่งมานานมากเลย ใช้เวลานานเพราะว่าแบบต้องเดินทางผ่านภูเขาโค้งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายเมืองให้ดู นี่บรรยากาศอุ๊ยหนาวมากเลย
นี่รูปปั้น
รูปปั้นอะไรนะที่เขาบอก อันนี้
แต่จำได้ว่าผู้หญิง
ก็เขาบอกว่า เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองชายแดนจีนทิเบตนะในสมัยโบราณเนี่ยเป็นเมืองที่ใช้แลกเปลี่ยนสินค้าของชาวฮั่นนะแล้วก็ชาวทิเบต ซึ่งชาวฮั่นเนี่ยนิยมใบชาผ้าแพรเกลือแล้วก็ของใช้ประจำวันมาแลกเปลี่ยนม้าแกะขนแกะ แล้วก็เขาบอกว่าเมืองนี้จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาขายได้นะก็คือถั่งเช่า ขายเป็นพันปีปะ หนาวมากตรงนี้หนาวจริง มือสั่นเราพาไปดู ข้างในจะเป็นเมืองโบราณนะ โอ้หนาว feel เมืองแบบเมืองโบราณอะไรอย่างเงี้ย หวีหนาวมากตรงเนี้ย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อารมณ์เหมือนแบบหมาล่าเฮ้ยไอ้ข้างฝาเหมือนไส้กรอกหมาเลยอะ
ล่าเอาเปล่า
เอา
ถามเขาก่อนนะมัน
how much อ๋อไม้ละหนึ่งหยวน ก็ได้ไม้ละ1 หยวน
เอาไปดิ
เอาชิมไหม
เขาไม่กินอ่ะมันดูเป็นเนื้อ
อ๋อ one เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน
อร่อยไหม
อืม อร่อยอร่อย
คือเนื้อ
อร่อยน่าจะเป็นเนื้อ อร่อยอร่อยไม้เมื่อกี้ก็1 หยวน
5 บาท
5 บาทเฮ้ยราคาก็โอเคนะบรรยากาศ feel ดีมากอะ หนาวมากอันเนี้ย
ดูที่เขามุงอะไร
ดูตรงนั้นดูเขามุงอะไรกันเออ
ถังหูรู้อยากกิน
ถังหูลู่เหรอเดี๋ยวซื้อให้ โอ้ยไม่ใช่มันคือแบบเมื่อกี้ ก็เป็นเมืองโบราณ แต่ว่า feel ดีกว่าจุดหมายแรกที่เราไปอ่ะ
แต่ว่าเราห้ามเดินไกลมากนะอีก15 นาทีต้องไป ไปดูของใกล้ๆไหม
ได้
คือถ้าเราเบนคือถ้าเน็ตไม่ได้ไปแบบหิมะแล้วอะคือจิ๋วใจโกไม่ได้มีหิมะหรอกเราว่า
แต่เขาบอกหมวกที่นี่ถูกสุดแล้วนะ
ใช่แต่ว่าจิ๋วใจโกคงไม่มีหิมะไงเข้าใจปะ
เออ
เพราะไม่ใส่มันก็ตลกตลกปะ หรือเธอว่าใส่แล้วมันไม่ตลก
มันไม่เหมาะแล้วตรงนั้นอ่ะ
อืมเขาก็ว่ามันไม่น่าเหมาะ
มันเหมาะกับตรงนี้นี่แหละ
ไหนอยากกินหางหูลู่อ่ะไม่เห็นเลย เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาของ
โอ้ยแต่ว่า feel มันดีนะ ทำไมคนน้อยจังเลย ก็ต้องบอกว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะได้แบบได้ถ่ายในจุดหนึ่งแบบ แป๊บๆนะทุกคน เพราะว่าแบบ แต่ละจุดที่เราจะไปเนี่ยมันห่างกันมากแล้วมันก็ใช้เวลาการเดินทางที่แบบว่าค่อนข้างนานเขาก็เลยให้เราแวะได้แค่แบบ15 นาที20 นาทีก็เลยถ่ายให้ดูได้แบบประมาณนึงอะนะ
ไม่ได้วะ
ก็เลยต้องทำเวลาเพราะว่าต้องทำหลายอย่างก็อารมณ์แบบ เอาเป็นว่าพามาดูสถานที่เที่ยวบรรยากาศแล้วก็ในช่วงเดือน มกราคม 2025 ละกันแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลยชอบแบบเนี้ยคิดว่าคลิปนี้เนี่ยจุดที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นเมืองโบราณซงพานนี่แหละชอบอารมณ์แบบ feel แบบ สมัยก่อนตลาดตลาดนี่ มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว
ขายถูกมากเลยอ่ะ
มีใช่ใช่ขายถูกมาก
หนึ่ง
แต่ว่าไม้หนึ่งก็คือแบบ เล็กๆอะ นี่เก่าลักเก่าลัก โอ้ยจริงๆมันแบบว่า เฮ้ยนั่นเนี่ยมันเธอเอาปะ เอาปะ อ๋อมันเป็นเหมือนเป็นร้านเหรอ เอาไหม
กินยาก
เท่าไหร่
ลองนะ
เอาเดี๋ยวเอาลูกเอาอันเล็กๆอะ อันเล็ก
อีเกอร์ อีเตียนเตียน อีเตียนเตียน <laughs> นิดหน่อย
ๆโอ้
ไม่ใหญ่อะมาเอาเล็กๆอ่ะอีเตียนเตียนนิด เออเจ๊เล็กๆวะ
โอ้โห อันเนี้ยอันนั้นอันนี้
อันไหน
อัน this yes yes yes
อ่า
seven โอเคโอเค7 หยวน7 หยวนอันนี้เป็นมันเผา
ใหญ่มากอะนะเมื่อกี้
คือเขามีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดมากเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยขนาดของเราก็ปริมาณก็กลางๆไม่ใหญ่มากถือว่าเล็กสุดเล็กสุดในบรรดาพวกนี้แล้วแหละ ราคา7 หยวนงั้นเดี๋ยวเราไปชิมบนรถแล้วกัน
เดี๋ยวไปชิมบนรถนะ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวปิดคลิปกันก่อนเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวตกรถ เราก็ต้องใช้เวลาเดินทาง กลับที่พักอีก2ชั่วโมงเดี๋ยวต้องแวะเข้าห้องน้ำด้วยเราต้องใช้เวลาเดินกลับค่อนข้างไกลอยู่ก็สำหรับคลิปนี้นะก็มีไปด้วยกัน3จุดนะทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยที่อาจจะถ่ายได้ทีละนิดทีละหน่อยยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้แล้วก็คลิปต่อๆไปชม
อย่าลืมติดตามชมพวกเราด้วยนะคะ
เราจะกินมันโชว์นะเดี๋ยวทิ้งท้าย
เดี๋ยวจะกินมันให้ดูว่าอร่อยไม่อร่อย
เดี๋ยวจะถ่ายทิ้งท้ายไว้ให้ตอนอยู่บนรถตอนแนทกินมันนะโอเคทุกคน
ใช่
บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเลย บ๊ายบาย
เมื่อกี้แนทแวะซื้อชาร้านนี้เมนูมันเป็นภาษาจีนหมดเลยแนทก็เลยคุยภาษาอังกฤษกับเขาแต่ก็ไม่รู้ว่าคือ
มันคืออะไรอ่ะ
ชา
อ๋อมันคือน้ำเหรอ
บอก ใช่เขาเป็นร้านขายกาแฟ
ไหน โชว์เขาหน่อยเลย
แต่ว่าเราซื้อชา milk tea มาแต่เป็นแบบร้อนเดี๋ยวจะลองไปกินบนรถดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อคอตติ coffee เดี๋ยวรีวิวให้ทีเดียวเลยนะ
ใช
ชื่อคอ่ตติ เมื่อกี้ เดี๋ยว
นี่ดาราจีนคนนี้
ดาราจีน
ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหมอะรู้สึกว่าอยากกินอะไรร้อนๆ
ก็เมื่อกี้เราไปเข้าน้ำมานะแนทก็เลยมาซื้อ ชา โอเคเดี๋ยวเรารีบขึ้นรถก่อนนะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง ชาเมื่อตะกี้ ระวังร้อนนะ
มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นเธอ อืม
เป็นไง
หอมนม เหมือนมีแต่นมอะกินไปกินมา
มีแต่นมเหรอ
หวานนะลองกินดู
เหรอ ก็ใช่เหมือนนมแล้วมีกลิ่นชาแบบเล็กๆก็เดี๋ยวจะมาลองชิม คอตติชา นม น่าจะนมเป็นหลักแล้วก็ชาได้กลิ่นชานิดหน่อย อยากเห็นในเนี้ยอยากลองเปิดฝา
ข้างในเหรอ
ใช่ มิลทีจริงๆถ้าชาผสมอีกหน่อยมันน่าจะเข้มกว่านี้
ตอนแรกว่าจะเอาชาเฉยแต่กลัวจะเป็นน้ำชา
แต่ก็อร่อยแบบไม่ได้หวานมากคือแบบด้วยความที่อากาศมันหนาวอ่ะ มากินอันเนี้ยแบบไม่ได้ร้อนมาอุ่นๆมันก็โอเคนะ ช่วยได้ทำให้ตัวอุ่น โอเคนะ อร่อยส่วนมัน
เดี๋ยวลองกิน
เดี๋ยวลองกินเดี๋ยวขอแกะก่อน รายการต่อไป มันที่ไปซื้อมา
แกะไงอ่ะ
โชว์กล้องสิ โอ้ยใหญ่ใหญ่อยู่นะ อันนี้7 หยวน7 หยวนตีเงินไทยเป็นเท่าไหร่วะ
35
35 บาท ดูดีว่าสู้ดองกี้ได้ไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
กำ
มาเมืองจีนอ่ะอีก
มาต่อก่อนหน้านี้มันถ่ายไม่ได้ไงเพราะว่ามันมืดมากเลย คนดูบอก เมื่อไหร่จะจบคลิปใกล้แล้วนะใกล้ละทุกคน มาเรามาดูมันกัน มันจากเมืองโบราณ ซงฟานเหรอ
อืม
ดูดิสู้ดองกี้ได้ปะ
ดูฉ่ำอยู่
เออ
คืออะไรอะ
ชาม้าชาม้าครับ อ้อเหรอครับ เป็นไง เป็นไง
ก็ได้อยู่ ถ้ากินตอนร้อนอาจจะอร่อยกว่านี้
ตอนแรกมันอุ่นๆนะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเย็นหมดแล้ว
อืม อืม
แต่ถามว่าแบบรสชาติอ่ะ ก็หวานก็หวานอยู่นะหวานนุ่มอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ จบคลิปแล้วนะทุกคน จบคลิปจริงๆแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย